สวัสดีครับผม มาดูพี่นนท์วิ่งมันหน่อยนะ ดูหัวมันไม่ค่อยสวยเลย กี่ไร่วะนี่ กว้างใหญ่ไพศาล ช่วงนี้มันก็ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2.80 บาทนะครับ อย่างต่ำก็2.70 บาท ต่อกิโลกรัม มันเส้นก็อยู่ประมาณ6.30 บาทมั้ง มันเส้น โอ้ ออกได้ไหมนี่ ฮะ ออกเส้นไหนนี่
ออกทางถนน
ฮะ
ออกทางแข็ง
อ๋อ เห็นรอยเข้ามาทำไม มารอยเนี่ย
เราถอยมาใส่ตรงนี้ไง
โอ้ นู่นเขากำลังขุดอยู่ เต็มยัง
เดี๋ยวแล้ว ครึ่งรถ
ครึ่งรถแล้ว อันนี้สวนใครนี่
สวนพ่อ
โอ้ มีเยอะป่ะ
หรือตะลุมปุกอีก
มา คนขุดก็ขุดไปคนขึ้นก็ขึ้นไปครับนี่ บรรยากาศ นี่ นี่แหละวิธี คนขุดมัน เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นหน่อยเขากำลังขุดอยู่ อู้30 ไร่ 30 ไร่ ได้มันกี่เที่ยวครับ โอ้ดู สวัสดีครับ โอ้
ตากแดดตากแดด
ตากแดด ได้
กลัวฝนจะตกว่าเร่งเร่งก็ฝนตกสุดท้ายก็ฝนไม่ตกเลยแดด
บางกรวดตกหนักยน
นี่
ครับ
โอ้เมื่อกี้กลัวฝนจนพากันรีบขึ้น
อืม
กลัวออกจากบัวไม่ได้
ไม่ตกแล้ว นี่ อู้พนักงานเยอะมากเลย 10 คนได้เนี่ย ฮะ10 คน อู้อันนี้10 คนนี่ แบ่งกันยังไงครับนี่
ไม่รู้ครับนี่
ฮะ
ไม่รู้
แบ่งเป็นตันบ่
เป็นตันครับ
นะ อันนี้จ้างเป็นตันบ่ ไม่ได้จ้างเป็นวันใช่ไหม
เป็นตันครับ
เป็นตัน แต่ครึ่งวันก็น่าจะได้นะเที่ยวหนึ่ง
ว่าจะมาถึงเมื่อเช้าเที่ยง
มันไกลเนาะ นี่ครับ ถ้าขุดเต็มที่ ก็น่าจะดูได้2 เที่ยวนะ แต่มันหัวมันไม่ หัวสวยไหมประมาณนี้
พอดีพอดีครับ
พอดีป่ะ อันนี้
ไม่น้อยไม่ใหญ่
ไม่น้อยไม่ใหญ่ แก๊งนี้ แก๊งผู้ชายครับฝั่งนู้นแก๊งผู้หญิง <laughs>
อะไรใหญ่ อะไรใหญ่
โอ้สวัสดีครับ ป้าดมันหัวใหญ่ท่านี่ โอ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเนี่ย
้ นี่นะ
ใช่ มันออร์แกนิกมันออร์แกนิก
<laughs> เนี่ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยจริงๆวะ
ใส่ถ้าไม่ใส่ไม่ได้ขนาดนี้หรอ ใส่ปุ๋ย
ใส่ไม่ได้ขนาดนี้ดอก
อันนี้คือเรียกมันไร่ของแท้เลยเนาะ
จ้า
ไม่ใช่มันนานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ทั้งหมดนี่เลยครับ อู้ ใหญ่มากเลย กี่ไร่เนาะนี่
20 ไร่
ฮะ20ผมว่าเกินนะนี่ จากสายตาแล้วไม่ใช่20ไร่แน่นอน ช่วงนี้ก็ราคาขึ้นนะ2.80 บาท ได้ไหมครับ2.80 บาท
2 บาท 70 หรือเปล่า
2.70 บาท
ถ้าไปนู่นไม่ได้ไหม2 บาท เจ๊แป้งไหม2 บาทยี่
เสริงสางไง 2 ยี่เหรอ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์
ยี่ไม่ใช่ 28แล้วบอก
แล้วแต่
เออ น่าจะหมดนี่พอดีเต็มรถ วิถี ชาวไร่ ด่านจะเพิ่งเปิดนะ <laughs> อันนี้คิดยังไงครับด่านจะเปิดแล้ว
เดี๋ยวมันราคาลง
ใช่ไหม
ไม่ให้เปิดไม่ให้เปิด
เออ
ปิดก่อนปิดก่อน
มันไทยก็มีไม่ต้องไปเอามันเขมรดอก
มันไทยก็เยอะเลย
ใช่ไหม มันไทยเยอะแยะ
เอาแต่ของไทยก็พอแล้ว
เปิดก็เดี๋ยวเขาไปเอามันเขมรอีก แล้วบอกรักคนไทย มันไทยเยอะแยะ นะครับไม่ต้องไปเอาหรอกมันเขมรน่ะ
เอาแต่ของไทยก็พอ
มาไกลซะด้วยนะน้องนี่ <laughs> จากบ้านเกิดมานี่นะ
มาหาเจออีกเนาะคิดว่าแต่มาไม่เจอ
โอ้ GPS ครับ
ยัง
นี่ ก็ฝากถึงรัฐบาลด้วยนะครับก็เห็นใจ คนปลูกมันด้วยนะครับ ไม่ใช่เห็นใจแต่เขมรนะครับ <laughs> เห็นใจคนไทยด้วยนะครับ แต่ก็อย่างว่าเลยนายทุนนะเขา ทำลานมัน มีลานมงลานมันมีโรงปงโรงแป้งครับ นี่เกือบเต็มแล้วเด่น เอาไปจอดไว้ปั๊มนั่นอ่ะปตทน่ะ
ท่อไหน
ก็จงอ่ะ
โอ้อันตราย
อันตรายยังไง
วัยรุ่นเยอะ
จริงเหรอ
จอดได้พีทีนี่แหละ
ผี ก็จอดในปั๊มวัยรุ่นเยอะเกี่ยวอะไร
อันตราย พีทีนี่แหละมันใกล้บ้าน ขากลับขาไป
ใส่ไป9 ตันนะครับตามน้ำหนักเลย สมัยก่อนนี่ราคานี่มีแต่4 บาทกว่านะ3 บาท4 บาทนะครับ ทุกวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะน่าจะเกี่ยวกับมันเขมรด้วยแหละ ชาวบ้านนี่ไม่อยากให้เปิดด่านนะครับ ก่อนจะเปิดด่านนี่ถามชาวบ้านหรือยัง ถามชาวไทยหรือยังเขาอยากให้เปิดไหม เอาเรียงก่อนครับเรียงก่อน มีสูตรแล้ว อันนี้เดี๋ยวดำแบบเทง่ายๆเลยวะ ฮะ
ใช่ บางทีก็ติดเดี๋ยว ถ้าอัด
เมื่อกี้ก็สอบถามมาครับก็ ค่าเช่าก็เยอะนะครับนี่ไร่ละ 2,000 นะครับ20 ไร่ก็ 40,000 เฉพาะจ่ายค่าเช่าก็ 40,000 นะครับ นี่ถ้าราคาบาทกว่าๆไม่เหลือ นะครับ ได้จ่ายแต่ค่าเช่าครับ ยิ่งมันเน่ามันอะไรด้วยเนี่ยโอ้ยาก ได้ไม่เต็มที่จ่ายแต่ค่าเช่า โอ้ท่อนี่ลั่นเลยวะ ได้ค่าขับวันเท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะ
เคยเอา
ไม่เคยเอาใช่ไหม ช่วยพ่อเปล่า
ครับ
โอ้ ดีแท้ เบิกเลยวันละ200 <laughs> นี่ก็ลูกชาย เดี๋ยวรอชมตอนออกบ่อออกจากสวนนะจะออกได้หรือเปล่าไม่รู้นะ นี่แหละราคามันถูกไม่แบกจะแดกอะไรเนาะ มันต้องแบกนะ